เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Wirues ซังกับเกม Line Rangers วันนี้เราจะมาเปิดกาชาล่าเอเลนจากโคลโบ Attack on Titan Final Season กันนะครับ
ก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี รองนะครับ ขาดอยู่ประมาณ สอง ครั้งก็จะได้กล่องการันตีแล้วนะครับ เราจะมาเปิดให้ถึงกล่องการันตีกันเลยนะครับ
เป้าหมายหลักสำหรับ ไอ ดี นี้ก็คือเอเลนนะครับ เราจะได้มาหรือเปล่า ถ้าได้เอเลนมานะครับ ก็จะช่วยให้ ไอ ดี นี้เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้ทำการชิมตู้ไปสองใบแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปเปิดด้วยรูบี้กันเลยนะครับ
ก็สำหรับท่านใดที่ต้องการรูบี้ในราคาถูกนะครับ ก็แนะนำเพจลุงยุทธ Channel เลยนะครับ
รอบแรกนะครับก็ยังไม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดไปสองรอบแล้ว เราจะไปเปิดกันในกล่องการันตีต่อเลยนะครับ เอเลนจะออกมาหรือเปล่า จะได้สักตัวไหมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ออกมาแล้วแต่ไม่ใช่เอเลนนะครับ เป็นฮันซี่นะครับ ไม่ได้นะครับ สำหรับโคลาโบนี้ก็คือไม่ได้เอเลนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ